สวัสดีครับเพื่อนๆ กดติดตามช่องนี้กันได้เลยนะครับ เมื่อกดติดตามแล้วก็ไปกดที่ช่องจะมีหน้าหลักกับวิดีโอ กดวิดีโอแล้วลูดดูคลิปเหรียญต่างๆจากทั่วโลก สองร้อย กว่าคลิปได้เลยนะครับ ช่องนี้เราจะรวบรวมเหรียญเก่าเหรียญโบราณหายากราคาแพงจากทั่วทุกมุมโลกมาให้เพื่อนๆชมกันฟรีแบบไม่มีกั๊ก และช่องนี้เราเน้นเนื้อเนื้อไม่เน้นน้ำ ให้ทุกท่านตื่นเช้ามาดูคลิปสั้นๆ สอง นาที กลางวัน สอง นาทีกินข้าว เดินแอบเข้าห้องน้ำตอนทำงานดู สอง นาที ตอนเย็นก่อนกลับบ้านซื้อกับข้าวดู สอง นาที ก่อนนอนดู สอง นาที ถ้าดู สอง คลิป คูณ สอง เท่าก็เป็นวันละ สิบ คลิป เท่ากับที่ผมโหลด ประหยัดเวลาทุกท่านครับ ผมจะไม่เน้นน้ำ ผมจะเน้นเนื้อเนื้อเพื่อให้เพื่อนๆประหยัดเวลาในชีวิตนะครับ ตอนนี้ก็ สี่สิบแปด วิอยู่เลยเห็นไหมอ่ะ ต่อมาครับเพื่อนๆ ให้เวลา สาม วินาที ให้เพื่อนๆกดหยุดดูภาพเองนานเท่าไหร่ก็ได้ หรือจะแคปหน้าจอไปขยายภาพดูเองก็ได้ หนึ่ง วิ สอง วิ สาม วิ กดหยุดแล้วเนาะ เปิดที่ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า อีกบาทเดียว สองพัน เดี๋ยวลุ้นเขาเรียกว่าใส่เงินกันกระจายเพื่อได้เหรียญนี้นะ อ่ะ หนึ่ง วิ สอง วิ สาม วิ กดหยุดดูเองนานเท่าไหร่ก็ได้ หรือจะแคปหน้าจอไปขยายภาพดูเองก็ได้ หนึ่ง วิ สอง วิ สาม วิ กดหยุดดูเองนานเท่าไหร่ก็ได้ หรือเอาไปขยายดูเองก็ได้ ไอ้คำว่า เอ็ม เอส หกสิบห้า เนี่ย สูงสุดความสวยจะอยู่ หกสิบแปด เต็มที่ก็ เจ็ดสิบ หกสิบห้า นี่ถือว่าสวยมาก แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ถ้า หกสิบแปด นี่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ทีนี้เรามาดูกันครับ หนึ่ง สอง สาม กดหยุดดูภาพ หรือแคปหน้าจอขยายดูเอง กดหยุดดูภาพนานเท่าไหร่ก็ได้ ผมจะเอาใจแฟนคลับ YouTube ช่องผม มาแล้วครับ ปิ้ง หนึ่ง สอง สาม หยุด หนึ่ง สอง สาม กดหยุดดูเอง ไปต่อครับ หนึ่ง สอง สาม กดหยุดดูเอง หนึ่ง สอง สาม กดหยุดดูเอง ขยายชัดยิ่งกว่ากล้องจุลทรรศน์ หนึ่ง สอง สาม กดหยุดดูเอง เป็นไงครับ โอ้โห นี่แหละครับเพื่อนๆ ชมเหรียญฟรี เหรียญหายากทั่วโลก ชมฟรี ไม่มีกั๊ก ช่องนี้ช่องเดียวนะครับ ไม่รบกวนเวลาเพื่อนๆแน่นอน สอง นาที ยี่สิบ วิอยู่เลยเห็นไหม ขอบคุณทุกท่านที่กดติดตามนะครับ แล้วผมจะพาทุกท่านไปพบกับเหรียญที่หายากสุดๆ ที่ท่านต้องตะลึงอย่างแน่นอน ขอบคุณครับ สวัสดีครับ